สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ ของคนราศีมีนและลัคนามีนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์หรือให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นวาสนากำเนิดด้านของการลงทุน ความชอบหรือความสมหวัง บุตรบริวาร แล้วก็การเริ่มต้นการกำเนิดใหม่นะครับในดวงชะตา คลิปนี้เป็น EP ที่2นะครับ สามารถย้อนกลับไปดู EP แรกได้นะครับ แต่มันอาจจะนานแล้วก็ เลื่อนลงมาเยอะๆหน่อย ทีนี้เริ่มต้นกันที่ ตนุนะครับ อยู่ที่ไหน ทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือนะครับตนุขยายมาเป็นปลา2ตัว อธิบายนิดนึงปลา2ตัวนี้ทวนว่ายน้ำครับ ว่ายทวนน้ำกันหมายถึงการลังเลการสงสัยการทำอะไรด้วยความที่แบบสลับหัวสลับหางนะครับเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความคิดที่ ขัดแย้งกันในหัวในตัวเองอะไรประมาณนี้ครับนี่เป็นตรงนี้ทีนี้การลงทุนความชอบบุตรบริวารเนี่ยเป็นภพปุตตะในทางโหราศาสตร์ไทยอยู่ที่ไหนให้นับไป5ราศีนะครับ1 2 3 4 5ภพปุตตะจึงเป็นราศีกรกฎนะครับถามว่าจริงไหมกรกฎเป็นภพปุตตะของคนราศีมีนจริงหรือเปล่าสมมติว่ามันไม่เขียนไว้นะครับก็ให้ดูตัวเองเนี่ยเป็นธาตุอะไร ราศีมีนเป็นธาตุน้ำเพราะเป็นปลาถูกไหมครับราศีปูเป็นธาตุน้ำเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นสัตว์น้ำโอเคไหม แต่ปูอยู่ที่สะเทินน้ำสะเทินบกเนาะก็หมายถึงว่าก็อยู่น้ำได้ ไม่เหมือนคนคนอยู่ในน้ำไม่ได้โอเคไหม หมายความว่าก็ถูกธาตุแล้วทีนี้มันหมายถึงการตรีโกณธาตุก็ย้อนกลับไปดูได้ครับการตรีโกณธาตุก็คือมีนกรกฎแล้วก็พิจิก ราศีมีนเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำปลายทะเลหมายความว่าเป็นราศีปลายธาตุก็หมายถึง ต้นธาตุก็คือภูเขาน้ำที่อยู่บนภูเขาตกมาจากฟ้าอยู่บนเขายังจะตกเยอะเพราะว่ามันมีความชื้นเพราะป่ายังเยอะใช่ไหมครับก็ตกลงมา ราศีพิจิกเป็นราศีกลางธาตุน้ำหมายถึงภูเขาไหลลงสู่ที่ราบที่ต่ำก็คือน้ำตกครับ ตกจากที่สูงลงมาที่ต่ำแปลว่าน้ำตกก็คือราศีพิจิกคือพลังน้ำที่มีพลังน้ำที่รุนแรงคือน้ำเชี่ยวด้วยคือหมายถึงว่ามันตกแรงมากระทบใช่ไหมครับแล้วมันก็ไหลเชี่ยวเลยนะครับก็คือราศีพิจิกพอเป็นราศีปลายธาตุน้ำหมายถึงที่ลุ่มที่ต่ำที่สุดจำไว้ว่าทะเลอ่ะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดในพื้นโลกนะครับของแต่ละที่ไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่ระดับน้ำทะเลเนาะแต่หมายความว่า ในประเทศต่างๆเนี่ยนะครับในพื้นที่ต่างๆเนี่ยต้นเขาจะสูงที่สุดแล้วก็มาเป็นกลางก็คือน้ำไหลเชี่ยวนะครับพอมันเป็นข้างล่างก็จะเป็นน้ำปลายทะเลก็จะอืดๆเอื่อยๆเรื่อยๆนะครับคือราศีมีนเนี่ยเป็นราศีเรื่อยๆเอื่อยๆเพราะอะไรเพราะเป็นราศีที่เจริญเป็นราศีที่ เป็นคนที่มีทรัพย์สินมาแต่เกิด ไม่ใช่ทุกคนแต่หมายความว่าส่วนมากเป็นคือเห็นราศีมีหลายคนนะครับเป็นคนที่ ก็ไม่ใช่ทุกคนนะที่แบบว่าจะมีมาแต่เกิดแต่หมายความว่าเป็นราศีที่รวย ได้ง่ายเป็นราศีที่มีมรดกอะไรแบบนี้ครับ ดีมาแต่เกิดเลยหลายคนมีมรดกเยอะครับสำหรับคนราศีมีนที่ผมเห็นเยอะแต่ไม่ใช่ทุกคนนะจำไว้ไม่ใช่ทุกคนทีนี้ ด้วยการที่ ปุตตะนะครับเป็นราศีกรกฎธาตุน้ำต้นธาตุ ต้นธาตุแปลว่าความไหลแรงเร็วในเรื่องของ การลงทุนก็แปลว่าคุณเนี่ยเป็นคนชอบลงทุนหรือจะเป็นคนที่แบบว่ากล้าที่จะลงทุนนะครับก็ถือว่าโอเคแต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องนึงตรงที่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงดังนั้นเนี่ยเรียนรู้กับมันก่อนที่จะลงทุนนะครับแล้วคุณจะได้ดี เพราะดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสบดีแปลว่าต้องเรียนรู้ตัวเองต้องรู้ก่อนนะครับแล้วถึงค่อยลงมือทำ ทีนี้ ด้วยการที่ บุตรหลานบริวารบ้างนะครับบุตรบริวารเป็นดาวจันทร์ดาวจันทร์โคจรไวครับ2วันครึ่งเปลี่ยนราศีละหมายถึงความเซนซิทีฟนะครับดังนั้นเนี่ย บุตรหลานเนี่ยจะเป็นคน sensitive มากนะครับ การลงทุนคุณก็ sensitive กว่าจะลงกว่านี่ไง ลังเลเป็นคนลังเลจึงเป็นคน sensitive ง่ายก็แบบว่าเดี๋ยวจะลงเดี๋ยวไม่ลงลงไปแล้วมันไม่ได้ดีโอ้ไม่กล้าลง อ๋อมันขึ้นแล้วรีบลงตกอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นแบบนี้นั้นเนี่ยให้ระมัดระวังคนราศีปลายธาตุเนี่ย มิถุนกันธนูมีนเนี่ยพวกนี้เป็นราศีที่ลังเลหมายความว่า ไม่แน่นอนเรื่องของการตัดสินใจนะครับคือเป็นคนตัดสินใจไม่ค่อยได้ ก้าวไปแล้วก็ถอยหลังถอยหลังแล้วก็เดินหน้าต่ออย่างเงี้ยครับกลายเป็นว่ามันไม่แน่นอนตลอดเวลานะครับประมาณนี้แต่การลงทุนเนี่ยถือว่าโอเคอยู่เป็นราศีต้นธาตุนะครับก็ถือว่าแรงเร็วนะครับแต่ว่าก็ต้องมีความรู้แหละถึงจะลงได้ถูกไหมครับแล้วจะเจริญมันก็จะแรงมาลาภก็คือได้ลาภได้ผลไง ลงทุนแบบมีความรู้นะครับโอเคทีนี้ บุตรบริวารเนี่ยก็จะเซนซิทีฟง่ายนะครับตามนั้นก็ระวังเรื่องของความสัมพันธ์เวลาจะพูดจะจาอะไรกันใดๆนะให้ระมัดระวังดีๆนะครับ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีๆเนาะประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันเลยว่า ดาวจันทร์เนี่ยถ้าไปสถิตในภพเรือนใดก็จะเป็นไปตามนั้นเรื่องราวจะเป็นไปตามนั้นถ้าไปอยู่ในภพเรือนที่ดีมันก็ดีแต่อย่าลืมนะครับต่อให้อยู่ในเรือนภพที่ดีก็ตามอย่างเช่นอยู่ดาวจันทร์อยู่ในเรือนมังกรเป็นลาภเนี่ย ระวัง หมายความว่าอะไรหมายความว่าคือเป็นทีวีโชค ซึ่งมันหมายความว่า มันจะไม่ถูกกับดาวเสาร์ถ้าสมมติว่ามีดาวเสาร์กุมเป็นเกษตรอย่างเงี้ยดาวจันทร์มาอยู่เนี่ย เป็นพัดพรากนะครับมีลาภก็พัดพรากจากลาภแปลว่าอะไรได้มาแล้วสูญเสียออกไปบางทีโดนโกงโดนหลอก บางคนเนี่ยคนใกล้ตัวหลอกอย่างเช่นถูกรางวัลที่1ได้เงินมาปุ๊บ ก็คือแบบว่า สนิทกับคนเนี้ยแต่คนเนี้ยจะหลอกเอาเงินคุณโอเคไหมกลายเป็นว่าได้ลาภเสียลาภหรือบางทีมีพอได้ลาภมาปุ๊บมีปัญหาต้องเอา เงินหรือเอาสิ่งเนี้ยไปตอบแทนหรือเอาไปแก้ไขก็กลายเป็นว่าก็จะทำให้แก้ปัญหาได้แต่ก็จะเสียลาภตรงนั้นไปโอเคไหมนะครับประมาณนี้ถ้าเป็นจันเนี่ยเป็นพัดพรากนะครับจันกับเสาเนี่ยเนาะ หรือบางคนเนี่ยหย่าร้างจันกับเสาเนี่ยเป็นเรื่องของการหย่าร้างซะส่วนใหญ่เพราะจันแปลว่าหญิงเสาแปลว่าชายแต่มันเป็นคู่พัดพรากก็แปลว่า หย่าร้างกันแล้วได้ การแบ่ง สินสมรสนะครับหรือบางทีฝ่ายหญิงก็จะเรียกร้องจากฝ่ายชายนะครับก็จะได้เงินตรงนี้คือฟ้องหย่านะครับได้เงินค่าฟ้องหย่านั่นแหละประมาณนี้ ก็เรียกร้องไปนะครับก็ได้ตรงจุดนั้นจะเป็นประมาณนี้เนาะทีนี้เรามาดูว่า ดาวจันทร์เนี่ยตกอริมรณวินาศหมายถึงว่าดาวจันทร์สถิตในภพอริมรณวินาศจะเป็นอย่างไรคือเอาเสียบ้างทีเนี้ย ปุตตะ ขอโทษครับเดี๋ยวเราจะเพิ่งไปจุดนั้น ดาวจันทร์เนี่ยนะครับถ้าเผื่อมันคือมันโคจรไวดังนั้นเนี่ยมันจะมีเสียตลอดเวลาคือหมายความว่าเสียก็เสียไม่นานดีก็ดีไม่นานหมายความว่า ให้ระวังเรื่องของความ ไม่เสถียรนะครับดังนั้นเนี่ยการลงทุนเนี่ยคุณจะจับจังหวะยาก เอ๊ะจะลงตรงไหนดีจะลงตรงนี้ไหมอะไรแบบนี้ครับแต่ถ้าคุณมีความรู้คุณจะจับจังหวะได้ถูกโอเคไหมแล้วคุณก็จะเข้าใจแต่วิธีง่ายที่สุดคือการลงทุนระยะยาวตัวผมจะทำอยู่เพราะมันลดความเสี่ยงผมไม่ชอบความเสี่ยงเพราะว่าในดวงชะตาจะได้เรียนอริบรมมรณะแปลว่าไม่ชอบความเสี่ยงนะครับก็หมายความว่าไม่ชอบมีปัญหา ดังนั้นเนี่ย หนี้ก็ไม่ชอบมีหนี้พ่อแม่จะสอนมาแต่ อ้อนแต่ออกนะครับว่าอย่ามีหนี้เพราะพ่อแม่ก็บอกว่า ชาตินี้จะไม่สร้างหนี้สินให้กับลูกและก็จะให้มรดกกับลูกด้วยหมายความว่าจะต้องมี2อย่างนี้เพราะว่าเขามีมรดกกันนะครับทั้งสองคนเนี่ย แต่แม่จะเยอะกว่านะครับ อย่างนี้ครับด้วยการที่ก็มันมีในดวงจริงๆอ่ะตัวผมก็มีมรดกเรื่องของที่ดินจริงๆนะครับแล้วเยอะจริงๆก็ถือว่าถูกต้องในตามทฤษฎีมันเป๊ะเลยครับแต่ว่าพื้นที่ที่ได้มรดกเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่ยังไม่รังวัดนะครับมันก็ยังคือแบบเป็นที่ปรปักอะไรเงี้ยคือจะต้องมีการสืบสาวมีการวัดที่มีการอะไรแบบนี้ก่อนนะครับแต่มันก็ อะไรแบบนี้ก็ถือว่ามันก็มีเยอะบ้างบางส่วนก็มีโฉนดแล้วบ้างอะไรประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ทีนี้ เรามาดูถ้าตกอริมรณวินาศจะเป็นยังไงดาวจันทร์ถ้าตกเรือนอรินะครับ ว้าวุ่นใจ การลงทุนมีปัญหามีความเสี่ยงนะครับ ความสมหวังไม่มีไม่ต้องคิดที่จะคืออย่าคาดหวัง ถ้าไม่งั้นไม่สมหวังแน่นอนอริมรณวินาศคืออย่าคาดหวังแล้วการลงทุนก็มีปัญหาทั้งหมดนะครับแล้วความบุตรบริวารก็จะนำความเดือดร้อนมาสู่ปุตตะอริแปลว่าลูกดื้อบุตรหลานดื้อหมายถึงว่าต้องปราบมันพยศนะครับลูกหลานพยศนะครับดังนั้นเนี่ยต้องใช้ความรู้เนี่ยเข้าไปแก้ไขนะครับ แล้วราศีสิงห์อีโก้สูงหมายถึงลูกหลานเป็นคนมีอีโก้ บริวารเนี่ยชัดเลยครับ เราจ้างมันมาแต่มันเหมือนเป็นเจ้านายเราเป็นอย่างนั้น หลายคนเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเป็นคนหัวอ่อนไงเจ้านายเป็นคนหัวอ่อนดังนั้นเนี่ยลูกน้องก็จะกดเราระวังนะครับเราต้องดุเข้าไว้เราต้องแบบว่าพยายาม แต่ก็อย่าดุเกินไปเพราะว่าลูกน้องก็จะอยู่ไม่ทนนะครับเพราะว่าปุตตะอริเพราะว่ามีปัญหากับลูกน้องก็หมายถึงว่าจะนำความเสียหายแล้วก็อย่างเช่นไปชนเข้าของชนของแตกก็ต้องรับผิดชอบอย่างเงี้ยครับก็กลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยต้องรับผิดชอบเพราะเขาไม่มีเงินพอที่จะชดใช้หรอกอะไรประมาณนี้ครับบางคนก็ขโมยอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นวินาศเนี่ยขโมยได้เลยนะผมเคยเห็นปุตตะวินาศเนี่ย ขโมยนะครับเห็นมา2ดวงแล้วนะครับให้ระมัดระวังเพราะว่าบุตรบริวารมีเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรปิดบังอะไรประมาณนี้อย่าอธิบายอีกทีทีนี้อริหมายถึงปุตตะอริคือการลงทุนมีความเสี่ยงแปลว่ามีหนี้สิน ก็ไม่เป็นไรหนี้สินที่เป็นประโยชน์ทำไปเถอะแต่ถ้าหนี้สินที่ไม่เป็นประโยชน์อย่าทำเพราะไม่งั้นคุณจะเป็นหนี้ระยะยาว นะครับทีนี้ ปุตตะมรณะมีความเสี่ยงเหมือนกันแต่ข้อดีปุตตะมรณะคือได้รับมรดกปุตตะคือเด็กคือลูก มรณะคือการสืบต่อสืบทอดมรดกนะครับมรดกสืบทอดสืบต่อของบุตรต่อใช่ไหมครับดังนั้นมีเกณฑ์ได้รับมรดกแต่ข้อเสียคืออะไรปุตตะมรณะคือความเสี่ยง ลงทุนแล้วเสียหายลงทุนแล้วขาดทุนนะครับเจ๊งเจ้าจบนะครับวินาศก็เช่นเดียวกันปุตตะวินาศคือเจ๊งเจ้าจบม้วนเดียวจบเลยครับถ้าคุณไม่มีความรู้คุณลงทุนม้วนเดียวจบเลยนะครับหมายความว่าลงทุนปุ๊บ ไม่กี่นานแหละเจ๊งเลยนะครับประมาณนี้เพราะคุณไม่ใช้ความรู้แต่มรณะเนี่ยยังใช้ความเนิ่นนานแปลว่ามันอยู่ได้เสถียรแต่ว่ามันไม่ได้ดีนะแต่หมายถึงว่ามันแบบดีๆเสียๆดีๆเสียๆแบบ ไปยาวเลยสุดท้ายก็จบนะครับอะไรประมาณนี้แต่ข้อดีคือได้มรดกอีกอย่างหนึ่งปุตตะมรณะคือปุตตะวินาศคือการให้ลูกเนี่ยไปอยู่ต่างถิ่นนะครับคือเขาไปดีต่างถิ่นปล่อยเขาไปเถอะถ้าเขาอยู่กับเราเนี่ยเขาจะไม่เจริญเพราะว่าเขาไม่เป็นผู้ใหญ่นะครับผมเห็นหลายดวงนะปุตตะวินาศเนี่ยหมายความว่าเราต้องให้เขาไปอยู่แดนไกล บางคนเนี่ย ปุตตะสุภะเนี่ยก็หมายความว่า ลูกต้องเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่มีความคิดแบบผู้ใหญ่ แต่เขาคือถ้าไม่เป็นผู้ใหญ่เขาจะไม่เจริญอย่างเงี้ยครับ วินาศก็เช่นเดียวกันก็หมายความว่าต้องไปต่างถิ่นอย่าอยู่ถิ่นเดิมเพราะว่ามันไม่ถูก กระดวงเราอะไรประมาณนี้ครับคือดวงเรากับดวงลูกไม่ถูกกันนะครับประมาณนี้ไม่ได้แปลว่าจะขัดใจกันนะแต่หมายความว่าในดวงไม่ถูกกันนะครับประมาณนี้โอเคสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้านะครับเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ